สวัสดีครับ ผมแชมป์เฉลิมชัยจันมณี และนี่คือ EDThoughts ทางรอดของระบอบการศึกษา
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมาใน topic เกี่ยวกับทักษะหรือวิธีการที่เขาใช้ในการเรียนออนไลน์กันนะครับ ก็คือเรื่องของคำว่า Flip Classroom หรือว่า Flip Learning นะครับ จริงๆแล้วคำว่า Flip Learning หรือ Flip Classroom เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ให้ตัวผู้เรียนนะครับไปเรียนรู้มาก่อน แล้วเราก็มาสอดแทรกเนื้อหาในเชิงปฏิบัติหลังจากนั้นนะครับ มันเลยเป็นวิธีการที่เขาเชื่อว่าได้ผลกับการเรียนออนไลน์ในสมัยนี้นะครับ ก็คือว่าแทนที่จะให้นักเรียนเข้ามาใน classroom หรือในชั่วโมงออนไลน์เพื่อที่จะมานั่งฟังเนื้อหาที่อาจารย์อธิบายให้ฟัง เขาใช้วิธีการให้นักเรียนไปฟังเนื้อหา เพื่อทำความเข้าใจมาก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากเข้ามา classroom ก็จะมีวิธีการที่ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นทั้งกิจกรรมนะครับ หรือการฝึกปฏิบัติหรือใดๆก็ตามนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเทคนิคหรือวิธีการใช้ flip flip ในที่นี้ก็คือการเหมือนพลิกนะฮะ ก็คือว่ามันได้ผลกับนักเรียนในโซนตะวันตกนะครับ ก็คือฝั่งโซนตะวันตกโดยส่วนใหญ่เขาก็จะมีวิธีการที่จะไปศึกษาหาความรู้ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมมา วันนี้เนี่ยตัว Flip Learning หรือ Flip Classroom เนี่ยผมให้ทุกคนลองไปหา Search นะครับ ใน Wikipedia ก็มีนะครับ หรือในบทความหลายๆ บทความก็มีนะครับ เป็นอะไรที่เรานำมาใช้กันในช่วงการเรียนออนไลน์ แต่วันนี้ผมโฟกัสหลักๆเลยก็คือเรื่องของข้อเสียนะครับ ก็คือผมใช้ Flip Learning อยู่มาระยะหนึ่งละนะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์ว่าข้อดีข้อเสียของการใช้ Flip Learning จากการที่ใช้ในการทำงานมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่หนึ่งเลยครับ Flip Learning เนี่ยจำเป็นจะต้องให้ผู้เรียนศึกษามาก่อน หมายความว่าหากผู้เรียนที่เราต้องการจะสอนนะครับ ไม่ได้ศึกษาเอกสารหรือเนื้อหามาก่อนที่จะมาเข้าคลาสที่เราจะสอน เนื้อหาคลาสนั้นจะยากไปเลยนะครับ หมายความว่าเราคาดหวังว่าตัวนักเรียนเองเขาจะเรียนมาก่อนนะครับ อ่านมาก่อนหรือทำเรื่องใดๆมาก่อนแล้ว พอถึง classroom เราก็อาจจะมีชั่วโมงให้พูดคุยสอบถามคำถาม เจาะเฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ สิ่งนี้เนี่ยใช้ได้กับเด็กเรียนนะครับ เด็กที่ตั้งใจเรียน เด็กที่มีความขยันที่เขาอยากจะได้รับความรู้จริงๆนะครับ แต่พอมาถูกใช้ในบริบทของการเรียนหนังสือภาคบังคับนะครับ หมายความว่าทุกคนจะต้องเรียนนะครับ บางคนก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะไปฟังสื่อแล้วเข้าใจทันทีนะครับ บางคนก็ ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเรียนนะครับก็ไม่ได้อยากเรียนวิชานี้นะครับก็เป็นปัญหาดังนั้นเมื่อเกิดคลาสเรียนเกิดขึ้นพอเราเริ่มสอนเราก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่าคนที่ไปเรียนเนื้อหามาก่อนพอมาถึงในคลาสแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีความเข้าใจจริงๆก็ทำให้วิธีการเรียนการสอนยากขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะมีการสอนที่สอนไปแล้วผู้ฟังไม่เข้าใจนะครับเนื่องจากว่าพื้นฐานข้อมูลหรือพื้นฐานความรู้มีไม่มากพอก็ นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ตัวผู้เรียนที่ต้องมีความตั้งใจนะครับสองก็คือว่า เมื่อเราบอกให้ผู้เรียนไปเรียนเราไม่มีวิธีการตรวจเช็คหรือตรวจวัดนะครับเว้นแต่เราจะสร้างระบบขึ้นมาในที่นี้ก็คืออาจจะมีการทำระบบให้เขาเช็คอินเข้ามาเพื่อที่จะ เรียนรู้สื่อออนไลน์ผมยกอย่างง่ายๆก็คือเรื่องของสื่อวิดีโอนะครับที่เราอัดเอาไว้สมมุติเราอัดสื่อวิดีโอเอาไว้เราตั้งใจจะให้นักเรียนคนนั้นเข้ามาฟังนะครับวิธีการที่ทำได้ก็คือว่าถ้าเราเป็นเจ้าของวิดีโอแล้วเรามีแพลตฟอร์มอยู่ ผู้ที่สามารถเข้ามาดูวิดีโอได้จะต้องทำการล็อกอิน ใน Account ของตัวเองนะครับหลังจากได้ Account ตัวเองเขาก็จะ เข้ามาแล้วก็ ใช้ Resource ที่เราแชร์ไว้ให้ แล้วเราก็สามารถที่จะ verify ได้ด้วยว่าคนคนนี้เนี่ยเข้ามาฟังนะครับแล้วก็ฟังนานแค่ไหนแล้วก็เมื่อเข้าฟังแล้วเมื่อไหร่ออกไปแต่นั่นคือสิ่งที่พอจะทำได้ครับก็คือว่าเรา เช็คได้ว่าเขามาฟังจริงแต่ถามว่าเขานั่งฟังอยู่ตรงนั้นจริงไหมเราตอบไม่ได้ครับ นั่นคือจุดอ่อนของระบบดังนั้นการทำ Flip Learning จึง เป็นส่วนที่ผมมองว่า อาศัย ความตั้งใจของผู้เรียนค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้น ถ้าผู้เรียนไม่มีความตั้งใจ ผู้เรียนขาดความขยันวิธีการใช้ Flip Learning ก็จะ ไม่มีประสิทธิภาพเลยทีเดียว ผม หลังจากที่ลองมาประมาณปีกว่าๆนะครับหลังจากช่วงมีโควิดเนี่ยก็ ผมรู้สึกสังเกตได้ว่าตัวนักเรียนเองรู้สึกเหนื่อยกับการเรียนมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรา force ให้เขาต้องไป อ่านหนังสือเองและ เข้ามาในคลาสเรียนโดยคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจมาเลย ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับตัวผมเองนะครับวิธีการแก้ไข ที่ผมทำก็คือ ผมก็จะ มีการสรุปให้ คือยอมเสียเวลานะครับผมเข้าใจว่า Flip Learning หลังจากเรียนมาแล้วเราเข้ามาในคลาสเรียนเราไม่ควรจะซ้ำแล้วนะครับแต่ว่าจากการที่ทำมา ปีกว่าๆเนี่ยก็พบว่าเราอาจจะต้องมีการ summarize หรือหรือสรุปให้เขาช่วงต้นชั่วโมงนะครับเพื่อดึงความรู้ที่เขา เคยไปดูวิดีโอมาแล้วครับแล้วก็ให้ให้เขาสามารถมาถามคำถามเราได้ซึ่งถ้าเราไม่มีการสรุปต้นชั่วโมงเขาก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับแล้ว การเรียนการสอนที่เราคาดหวังว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงสุด เนื่องจากเขาไม่ต้องมานั่งเบื่อฟังเราเรียน ก็จะกลายเป็นคลาสที่ ไม่เกิดประโยชน์เข้ามาแล้ว blank นะครับ เข้ามาทำอะไรไม่ได้เลยในคลาสเรียนก็ หวังว่าสิ่งที่ผมเผชิญมา แล้วก็ได้ประสบพบเจอพร้อมคำแนะนำจะช่วยทุกคน ที่กำลังทำการเรียนการสอนออนไลน์อยู่เดี๋ยวนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หลังจากฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและติดตามกันได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Spotify SoundCloud แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษากันนะครับ